ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธี ปั๊มการถูกใจปั๊มผู้ติดตามเพจ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมขั้นแรกนะครับผมเข้าไป search คำว่า S P E S M M นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครที่สนใจ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับผมจะอยู่ด้านขวามือด้านบนนะครับผม เพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่านสองครั้งนะครับผมอย่าลืม อย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลย สำหรับใครนะครับที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับผม พอลงทะเบียนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยครับผม อพอกดเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผม หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อนะครับผมเข้ามาเลือกที่แพลตฟอร์มด้านบนครับผมแฟ Facebook นะครับเข้ามาที่หมวดหมู่นะครับผม นี่นะครับผมเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับผม ในส่วนของบริการนะครับผมผมจะเลือกเป็นด้านแรกนะครับผม ก่อนสั่งซื้อนะครับผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายก็ด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยในส่วนลิงก์นะครับผมเราเข้าไปที่หน้า Facebook ของเรานะครับผมผมก็กดที่ ลิงก์ copy ลิงก์มานะครับผมกดวางไปเลยครับ ในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนของเราที่จะเพิ่มหรือว่าปั๊มขึ้นมานั่นเองนะครับผมขอบอกว่าสัก ร้อย หนึ่งละกันนะครับผมสำหรับค่าใช้จ่ายนะครับผมก็อยู่ที่ห้าบาทนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับผมอพอตรวจสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดสั่งซื้อกันได้เลย อ่ามันก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะได้เลขรหัสออเดอร์ตรงนี้มานะครับผมหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับผมสถานะก็จะขึ้นนะครับว่ากำลังรอดำเนินการ ในส่วนนี้ของในส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นลิงก์ของเรานะครับผม ค่าใช้จ่ายหรือว่าปริมาณต่างๆก็อยู่ตรงก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีเครดิตหรือว่ายังไม่ได้เติมเงินนะครับผมเข้าไปที่เมนูตรงเติมเงินได้เลยครับผม จะมีสแกนพร้อมเพย์ชิวเพย์แล้วก็มีซองอปอ Wallet แล้วก็มี True Money Wallet ด้วยนะครับผม ก่อนเติมเงินนะครับผมก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลย ในส่วนโปรโมชั่นตรงนี้นะครับผมเมื่อเติมเงินครบ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับผมจะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถือว่าให้เยอะมากๆเลยนะครับผม สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาด้านการ ยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับผมเข้ามาที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับผม เพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเรานะครับผมหรือว่ากดส่งข้อความหรือว่าส่งรูปภาพให้แอดมินกันได้เลย ในส่วนของเมนูบริการนะครับผมทางเว็บไซต์ของเขานะครับผมก็มีให้เลือกบริการ rate หลายราคากันเลยทีเดียวนะครับผมส่วนขวามือนะครับผมก็จะเป็นคำอธิบายนะครับผมใน rate ราคาต่างๆนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยครับ สำหรับใครนะครับที่หาแพลตฟอร์มไม่เจอนะครับผมก็มาเลื่อนตรงด้านบนนะครับผมเลือกแพลตฟอร์มด้านบนนะครับผมสามารถติ๊กได้ครับผมไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube Twitter Tiktok นะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับผมเข้ามาที่เมนูแนะนำเพื่อนกันได้เลยครับผมทางเว็บไซต์นะครับก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเพียงแค่ Copy ลิงก์ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะครับผมสำหรับผมก็การลงทะเบียนสองคนเลยนะครับผมรายได้รวมของผมก็จะอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับผมถือว่าเป็นการหารายได้เสริมในอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหน้าเพจ Facebook ของเรานะครับผมว่ายอด การการถูกใจกับผู้ติดตามของเราขึ้นหรือยังเพียงแค่กด refresh หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับผมการถูกใจแล้วก็ผู้ติดตามของเราก็ในเพจของเราก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊ม follow แพลตฟอร์มต่างๆนะครับผม เข้ามา search คำว่า เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ